When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall out.
ชนะ 44 ตัว
44 ตัวนะคะ
ค่ะ สามารถท่องกอถึงฮอนกฮูกได้ไหมคะ โดยที่ไม่ตกหล่นนะคะ
ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
กอไก่กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอขดกระหังงองูจอจานฉอฉิงชอช้าง ซอโซ่ชอกระเชยยอผู้หญิงดอชดาตะวันตัดซอขอสันฐานนรมโททอผู้เท่านอนเนนดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนู บอใบไม้ปอปลา พอพึ่งปอปลา
ให้ทำอะไรคะให้ทำอะไรคะ
ค่ะก็น้ำฝนเนาะเป็นคนชอบร้องเพลงมากๆเลยเนาะก็อยากจะให้พี่โจ้อยากแบบร้องเพลงแทนใจให้น้ำฝนสักหนึ่งท่อนเนาะแบบ ขอเพลงสักหนึ่งเพลงนะคะให้น้ำฝนหน่อย
ขอหนึ่งเพลงค่ะขอหนึ่งเพลงคุณพ่อว่าโจทย์นี้ยากมากเลย
ยากไหมคะไม่ยากก็สัก10 ซองเนาะ
รัก รักนะครับคนดีของฉัน
เพื่อนเจ้าสาวใจละลาย
แม้จะบอกว่ารักเธอที่สุดใจของฉันก็ยังอยู่ที่เธอ
เออ
ชื่อแตม
ถ่ายหนึ่งถ่ายหนึ่ง
อ๋อฉันรักเธอ
บอกรักสี่ภาษาเจ้าบ่าวก็ได้นะคะโอ้โหเจ้าบ่าวเรามีศักยภาพมากเลยนะคะเพื่อนเจ้าสาวนอกจากจะตั้งคำถามแล้วก็ยังช่วยเจ้าบ่าวด้วยภาษาไทย นะคะประตูนี้นะคะ
ไม่มีอะไรมากค่ะ
สองซองพอค่ะคุณพ่อ สองซองค่ะให้คนละสองซอง คนละสองค่ะคุณพ่อ ไม่มีอะไรมากค่ะแค่คนละสองซองนะคะขอบพระคุณค่ะ
ในเบา
อีก2 วันหวยจะออก
นึกว่าจะหยิบออกมา
นะคะขอค่าหวย
เออมึงฮานะฮาเลย
สวัสดีค่ะ ประตูนี้ขอผ่านได้ไหมจ๊ะ ให้ทำอะไรไหมคะ ให้ทำอะไรคะ
30 พฤษภาคม 2537
ถูกไหมคะถูกถูกพ่อไม่ต้องจ่ายซองค่ะ คนละหนึ่งซองค่ะเราตอบถูก เราตอบถูกเราตอบถูก เราตอบถูกก็ต้องลดลงไปเนาะ เก่งแล้วเจ้าบ่าวนะ
ของขวัญวันเกิด
อ่ะ
ถ้าไม่ถามนี่ได้กี่ซอง ถ้าไม่ถามนี่ได้กี่ซองครับ
ไม่ถามไม่ได้สองซอง
คือปกติเนี่ยผมส่วนใหญ่จะมีเพื่อนเป็นผู้ชายแล้ววันนี้มีคือฝนเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนผมเหมือนกันแต่ในฐานะผมเนี่ยก็คือนับถือว่าเป็นพี่ชายซึ่งกันและกันกันมาตั้งแต่ มัธยมนะครับ คราวนี้ ผมก็มีความรู้สึกว่าประตูนี้มันจะผ่านไปง่ายๆไม่ได้ ผมต้อง รู้ว่าผู้ชายที่จะมาดูแลน้องฝนเนี่ยต้องมีพละกำลังที่แข็งแรง สามารถช่วยเหลือดูแลน้องผมเนี่ย ได้ไปตลอด ทดสอบก็คือขอให้ เจ้าบ่าว ยืนด้านหน้าแล้วก็ดูเพื่อนเจ้าบ่าววิดพื้น20 ที
เดี๋ยว เจ้าบ่าวไม่ต้องทำอะไร เพื่อนเจ้าบ่าวเอามองหันไปมองก่อนเพื่อนคนไหนคนนั้นก็เกาหูคนนั้นก็เกาจมูก คนนี้ก็บอกไม่ว่างมือถือดอกไม้
หันมองขวาครับหันมอง
ไอ้นี่มองข้างหลังไงข้างหลัง
ขอไปแทนเพื่อนเลยนะครับ
ถือบานไก่ เจ้าบ่าวจะทำเองไหม อาเจ้าบ่าวจะทำเอง
ให้เจ้าบ่าวทำเพราะว่าเดี๋ยวชุดขาด ได้จะเสียค่าชุดแพง
อ่ะขอพื้นที่ให้เจ้าบ่าวเลยนะคะตรงนี้แหละค่ะตรงนี้จะไม่เยอะ อันนี้เห็นไหมเจ้าบ่าวเขาฉลาดไหมคะเขาดูแนว
2 3
เอาช่วยกันนะ
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 18
ขอเสียงปรบมือดังๆให้
ขอสักหนึ่ง step ขอสักหนึ่ง step อะไรดี
เพลงอะไรใช่ไหมคะ
สามช้าเบาๆสามช้าเบาๆ
กำลังสไตล์ ดึงดึงดึงนี้เลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยดิบๆเลย
เอาได้ไหม
โอเคครับ
สรุปว่าประตูเนี่ยอยากเต้น
สาวได้ยินเลยครับเชิญเลยครับ1 2
เจ้าสาวตรงไหนหันไปทางเจ้าสาวด้านนู้นเลย
รักฝน รักฝน รักฝนสุดยอดครับ
Me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, When my hands don't play the strings the same way, now I know you will still love me the same.
โอ้ยเข้าตาผมเลยครับผม
ถอดแมสหน่อยครับ
ครับถอดแมสครับ
เป็นไงบ้างครับมางานแต่งงานพี่เคโรกับพี่ฝน
ดีครับรู้สึกดีครับสถานที่สวยครับ
ครับอันนี้คือมางานเคโรครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับอันนี้
ครั้งแรกครับน่าจะครั้งเดียวครับ
โอเคโอเค โอเครู้จักเคโรมานานหรือยังครับ
นานแล้วตั้งแต่ ตอนไหนวะ ประถมรู้จักยังมารู้จักจริงๆก็ม.ต้น
ม.ต้นที่ร้านไหนครับ
ฮะที่โรงเรียนครับพี่
ที่โรงเรียนใช่ไหม
ที่โรงเรียนครับ
น้าไหว น้าไหวข้าวแกงน้าไหว
อันนั้นน่าจะพีคแล้วครับ
เราไปเราเคยลอกการบ้านเคโรหรือเคโรลอกการบ้านเราตอนนั้นเอ้ยลอกข้อสอบ
เราเคยลอกเคโรครับเพราะเราที่นั่งติดกันเคโรอยู่ข้างหน้าครับ
ลอกข้อสอบนะ
ผมอยู่ข้างหลังครับ
มีวิธีลอกข้อสอบไหมตอน
ป้าสมจิตครับ สกิดครับสกิด
โดนจับไหม
ไอ้โลเปิดก่อน
ของป้าสมจิตโดนจับไหม
ไม่โดนครับ
สุดท้ายครับอวยพร พี่ฝนกับพี่เคโรนะครับในงานแต่งงาน
ยินดีด้วยครับขอให้มีความสุขมากๆครับ ครับผมไม่มีงานแต่งครั้งหน้านะฮะขอครั้งเดียวพอ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมชื่อน้องปาล์มครับเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวครับวันนี้
นี่รู้จักเคโรมานานหรือยังครับ
รู้จักมาก็ตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันนะครับ
โอเค
มันจะหลายปีอยู่
อ๋อตั้งแต่มัธยมใช่ไหมครับ
แต่รู้จักจริงๆก็ตอนหลังจากเรียนจบนะครับเริ่มมาใช้ชีวิตด้วยกันยามค่ำคืน
สังสรรค์ด้วยกัน
ใช่อาทิตย์ประมาณ
ร้านไหนร้านไหน
หลายร้านเลยครับอย่าให้พูดเลยเดี๋ยวจะไม่จบ
คืนนั้นที่โดมเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ที่โดมคืออะไรดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะไม่ได้เข้าหอคืนนี้
ประทับใจอะไรในตัวพี่เคโรเขาบ้างครับ
พี่เขาดูแลเพื่อนดีครับ
โอเค
ใช่เป็นคนที่ดูแล take care เพื่อนเก่งแล้วก็ เป็นภาระให้เพื่อนใช้ได้เหมือนกัน
ดีเลยครับ ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายมางานแต่งงานพี่เคโรพี่ฝนอยากจะฝากอะไร
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็เรารู้จักกันมานานแล้วก็ เห็นกันอยู่เรื่อยๆก็ดีแล้วที่เพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาก็ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตคู่ รักเขานานๆครับ
จะได้ไม่เละเทะ
อย่าให้ได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักที
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อชาวครับผมชาวลิตครับผม
ชาวลิตใช่ไหมครับ
ชาวลิตครับผม แล้วยังไงต่อ
รู้จักพี่เคโรมานานยังครับ
ตั้งแต่ เมื่อไหร่วะเคโรมันเข้ามาตอนป.1 เลยใช่ไหมจริงๆเราก็อยู่ตั้งแต่ป.1 เหมือนกันแต่ว่าน่าจะรู้จักเคโรตอนม.ต้นมากกว่า
รู้จักดีใช่ไหม
น่าจะรู้จักตอนม.ต้นครับผม
โอเคเพราะว่าตอนม.ต้นก็เริ่มจะ ออกไลน์แล้ว
ใช่ ออกไลน์อะไร
แล้วเล่าชีวิตตอนมหาลัยกับเคโรให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไง
ตอนมหาลัยแต่ตอนมหาลัยเราอยู่คนละคณะกันไม่ค่อยเจอก็มาเจอกันทีหลังนี่แหละตอนจบนี่แหละมาเจอกันบ่อย
โอเค
โอเคครับผมก็ขอให้เคโร มีความสุขกับชีวิตคู่ โอเคผมมีลูกไวๆ
ครับแล้วฝากถึงพี่ฝนหน่อยครับให้ดูแลพี่เคโรยังไงบ้าง
ได้ ก็
ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับฝากถึงพี่ฝนหน่อย
เคโรเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไร
โอเค
ไว้ใจได้ครับผมโอเคครับผม
ครับจริงไหมครับเคโรเป็นคนดีอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ยอดเยี่ยม
ชอบไปเหลียงหน้าตายมากเลย เป็นไงบ้างครับงานแต่งโลก
สวัสดีครับคุณ Feem ก็
เอาแบบเหมือนพระเอกหนังไอ้เบิร์ดอะ
ยังไงวะ
อวยพรเจ้าบ่าวหนะครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า เมื่อคืนนี้ มันมีอะไรแปลกๆนะครับเหมือนกับมากัน10คนได้แล้วทำไมมันเหลือแค่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมนอนไปก่อนครับผม ครับ ก็ดีครับดีครับ ขอให้เคโรนะครับ
แฟนชื่ออะไรแฟนเคโรชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรชื่อฝนไหมฝนพี่ฝนใช่ไหมครับ
โอเค
ก็มีความสุขมากๆครับ
โอเคครับผม
มากครับ
ได้ครับผม
ครับ
เยี่ยมเลย คืนนี้ ริเวอร์หรือมาดริดครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับรู้สึกไงบ้างครับมางานเคโรแล้วก็พี่ฝนครับ
ก็ ยินดีครับที่เคโรเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ครับก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับ
โอเค ครับแล้วเราเจอเคโรได้ไงครับจำได้ไหมว่าตั้งแต่เรียนมไหน
ตั้งแต่เรียนม.1 ครับ
ม.1 เลยม.1 ม.1/1 ปะ
ไม่รู้ทับหนึ่งใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นเจอเคโรครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกยังไงครับก็เป็นเพื่อนกันปกติ
โอเค
สวัสดีครับชื่อนัทครับผมเป็นเพื่อนกับเคโรตอนสมัยมัธยมครับผม
มึงรู้จักเคโรมาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่สมัยมัธยมครับ
โอเค เคยลอกข้อสอบไหมครับ
ไม่เคยครับมันลอกผมนะ
มา ในโอกาส เคโรแล้วก็พี่ฝนในวันดีวันนี้ครับอวยพรหน่อยครับนะ
ก็ขอให้เพื่อนเคโรนะครับกับ คุณฝน รักกันนานๆมีลูกมีหลานไวๆเนาะก็มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุผลเป็นหลัก ก็แค่นี้นะครับขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆครับผม
เวลาเคโรไปร้านโดมมันเต้นท่าไหน
อ๋อผมไม่เคยไปกับมันครับ
พูดตอนนี้เลยครับกูไม่เตรียมเลย
เปิดหน้ากากก่อนเปิดหน้ากากก่อนไหม
เดี๋ยว ไปข้างในได้ไหม
อวยพรเคโรหน่อยครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวข้างในมัน โอ้ยเย่รอ
ให้กูพูดว่าไงวะ
อวยพรเคโรหน่อยครับอวยพรเคโรกับพี่ฝน
เดี๋ยวเตรียมก่อนเดี๋ยว ชื่ออะไรนะแปโร
พี่ฝน
พี่ฝน
ฝน
ชื่อฝน
ฝนครับ
เป็นพี่เหรอ
กูเรียกพี่ทุกคนแม็ก
มิก
ปฐมพงษ์คงช่วย
มิก
มิกปฐม
เดี๋ยวพอ
วงศ์คงช่วย
ไปข้างในไปข้างใน
เร็ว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 
เดี๋ยวข้างใน ไม่พอ กูไม่พอ
เร็วเดี๋ยวแบตหมดแล้ว
กูไม่พอ พรุ่งนี้คืนนี้เดี๋ยวข้างใน
โอเค
ข้างในดีกว่า
อวดวันนี้งานแต่งไอโลกับน้องฝนแสดงความยินดีหน่อยครับ
นี่เอาจริงแล้วเหรอ
เอาเนี่ยกวาดแล้วรู้จักไอโลเมื่อไหร่
ขอให้เคโรมีความสุข ในชีวิตคู่นะครับแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตคู่รัก อยู่ด้วยกันไปยาวๆนานๆครับยินดีครับ
เจ้าสาวชื่อว่าอะไรครับเจ้าสาว ชื่อฝน
ฝน
โอเค วันนี้วันดีของเคโลแล้วก็ พี่น้ำฝนครับก็อยากให้อวยพรในวัน มงคลวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอให้เคโลกับพี่น้ำฝนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ อยากจะทำอะไรอยากจะคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับแล้วก็หนักบ้างเบาบ้างก็ให้อภัยกันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับความรักนะครับก็คือการให้อภัยนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ๊ตกับเคโลรู้จักกันเมื่อไหร่ครับ
โอ้โหถ้าย้อนไปก็คง ตั้งแต่สมัยโรงเรียนแสงทองมาครับแต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้เรียกเคโลครับเมื่อก่อนเรียกโจแล้วอยู่เดียวกันเคโลตั้งงั้น ใช่ใช่ครับรู้จักกันนานพอสมควรครับ
ขอไฟรักหนึ่งท่อนนะทำเล่นเบสให้ด้วย
ขอไฟรัก เอานี้ดีกว่า
จำไม่ได้ แก่แล้วจำไม่ได้แล้ว
จำได้ไฟรัก
จำไม่ได้แล้ว
เล่นไป
ไอโลให้กูมาถ่าย วิดีโอ ในงานความรู้สึกมึงอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี้รู้สึกไงบ้างครับมางานพี่ฝนกับพี่เคโลวันนี้
อ๋อดีมากเลยครับ very good มาก เมามากๆเลย
แล้วเมื่อคืนเป็นไง
ยินดีด้วย
เมื่อคืนเป็นไง
เมื่อคืนเหรอจำอะไรไม่ได้เลยครับ ยินดีด้วยกับเจ้าบ่าว
รู้จักเคโลครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เจ้าสาวชื่ออะไรนะ
ก็น่าจะสัก20 ปีแล้วมั้งที่แล้ว
มประถมนะประถมหรือว่า
ตอนนี้กูอายุเท่าไหร่นะ
33มึงอ่ะ
กูอายุ กูอายุ34แล้วก็เป็นเพื่อนกับมันมาสัก
20 ปี
เกิน20 ปีแล้วแหละ เป็นเพื่อนกับกูตั้งแต่ป.1 ก็เกิน20 ปีแหละทำไมกูยินดีด้วยวันนี้ถ้ากูมางานมา โอเค นั่นแหละไปแล้ว
แล้วงานมึงเมื่อไหร่งานมึงเมื่อไหร่
มาอย่ามายุ่งกับกูไป อร่อยมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับกับมางานแต่งงานเคโลกับพี่ฝน
งานแต่งงานของอะไรนะ
รู้สึกไงบ้างในการมางานแต่งงานเคโลกับพี่ฝนวันนี้
อ๋องานกูดีกว่า <laughs>
เฮ้ยไปแต่งถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมไหม
ใจฉันเจอ โอ้เซ็กซี่ออกแบบนั้น โอ้ใจฉันมันเตลิด โอ้เห็นเธออยู่ในฝัน โอ้ใจฉันจะระเบิดดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
จะมา
เมื่อยามเธอสายเอวสายเอว
ร้องเซ็กซี่ปุ๊บเพื่อนเจ้าบ่าวเต็มเวทีเลยนะ
เอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น
จริงเปล่าตรงก้อย
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบาง
ผมไม่
วิ่งนะ ผมมึงพอเหรอ
คนอื่นจัดการเลยนะ
อ้าวแล้วตัวเองไม่ไปอ่ะกี่โมงแล้วอะครับ
นี่แหละนี่เอา นี่
รีบตื่นไปเร็วรีบตื่นไปเร็ว
เนี่ยพี่ Feem มา
สวัสดีครับ เร็วโอเคโอเคนะรีบตื่นอาบน้ำนะ
ครับ
แล้ว
เขาง่วงเขาง่วง
อย่างงี่เง่าตื่น
ใครงี่เง่า
เพื่อนเดี๋ยวตัวเองนอน
เขา
มันต้องแกะให้มัน
ครับ
ครับแค่นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
เออกูนอนนะแต่กู
ฮะ
เดี๋ยวกู
อ้าวไหน